แต่ว่าอันเนี้ยแอดรับมา2,500แอดขายไม่ถึง แอดได้กำไรแค่500เองนะ
โอ้ถ้าแบบนี้ต้องไปขายร้านอื่นแล้วครับพี่ กดราคาขนาดนี้โอ้ไม่ไหวเลย
แต่ ไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าแบบไม่โอเคราคาก็แค่ไม่ขายแค่นั้นนะคะ
เออไม่ขายไม่ขาย
ขายเถอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ของมันแค่นี้เอง
โอเคผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม FORESC นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะผมก็วันเนี้ยผมจะให้พี่ชายก็คือเขาเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมนะแล้ววันเนี้ยผมจะให้พี่ชายเนี่ยเขาลองเอารหัสเกมไปขายซึ่งแอดมินผมเนี่ยนั่งทำงานอยู่ในบ้านแล้วมาดูกันว่าถ้าเกิดมีคนเอารหัสมาขายที่บ้านเนี่ยมาดูปฏิกิริยากันว่าแอดมินจะแบบเป็นยังไงจะอึ้งหรือตกใจไหมว่าแบบเฮ้ยไม่เคยเจอลูกค้าที่แบบเอา ID มาขายถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็มาดูกันว่าถ้าเกิดตกลงราคากันได้ไม่ได้เนี่ยจะมีการเสิร์ฟหน้ากันเกิดขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> โอเค ซึ่งพี่ชายเนี่ยเขาชื่อชายนะ ก็เขาอยู่หมู่บ้านเดียวผมก็เลยขอยืมตัวเขามาทำคลิปนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมเอา ID ให้ดูคร่าวๆก่อนดีกว่าว่า ID ที่พี่เขาจะเข้าไปขายให้กับแอดมินเนี่ยเป็น ID แบบประมาณไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอ่ะนี่เปิดของให้ดูนะ ก็คือปืน7/3อ่ะคนดูดิชุดบูลงบูล็อกมีหมดแหละดูขอดู skin ปืนครับนี่โอ้โหดูดิปืน7โอ้โห AK เวล6 SCAR เวล7ซองเวล7แล้วก็ปืนนี้เลเวล7ผมไม่แน่ใจว่าปืนอะไรดูดิคือแบบนี้ผมมองเลยว่าแบบถ้าเกิดเอาไปขายเนี่ยมีไม่ต่ำ3,500 3,000บวกบวกบวกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดพี่เขาเอา ID เข้าไปขายครับแอดมินเนี่ยแอดมินจะตีราคาให้กี่บาทนะครับก็เดี๋ยวผมขอไปเซ็ตกล้องไว้ข้างในบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาเนี่ยเดินเข้าไปเริ่มภารกิจของเราได้เลย
มึงใครมา ใครมาวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมึงออกไปดูดิ
พี่นานไม่อยู่อ่ะ
น้องนานอยู่นะครับ
มาหาพี่นานเหรอคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่นานอยู่ข้างบนค่ะ
พอดีว่าจะมาขายรหัส Free Fire ครับ
จริงๆพี่ทำอะไรเพจก็ได้นะคะพอดีกลัวแบบมาหน้าร้านแล้วมันจะให้ราคาไม่ถูกใจกัน
พอดีบ้านอยู่ในละแวกนี้ครับอยู่หมู่บ้านนี้นะครับ
อ๋อ อยู่แถวนี้
ใช่ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นพี่ลองเปิดเกมพี่มาก่อนหนูตีราคาให้ก่อน
ผมเข้าไปก่อนนะครับ
เข้ามาเลยค่ะพี่ ขอดูเกมหน่อยได้ไหมคะ อันนี้รหัสเชื่อมอะไรคะ
เชื่อมเฟซครับ
อ๋อเชื่อมเฟซ อืม
พอได้นะครับ
นะคะขอดูของก่อนโอ้โห อันนี้มีราคาในใจไหม
มีแล้วครับมีในใจอยู่แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
3,500ครับ
อืม มีสักลาวาด้วยไม่ถึงเลยอะพี่คือรับจริงๆของหนูคือ2,500อืม เสียดายปืนพี่ไม่ค่อยสวยอะ ขอสัก2,500ได้ไหมคะ
โอ้2,500ไม่ไหวเลยครับ
มีสองชั้นไหมคะ
สองชั้นมีครับ
มีเหรอแต่ว่าเสื้อเอ้ยเสื้อเรามันโอเคนะแต่ว่าปืนมันไม่ได้อะค่ะไหวแค่2,500
โอ้ ใจจริงอยากได้3,500ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยแอดรับมา2,500แอดขายไม่ถึง แอดได้กำไรแค่500เองนะ
โอ้ถ้าแบบนี้ต้องไปขายร้านอื่นแล้วครับพี่ กดราคาขนาดนี้โอ้ไม่ไหวเลย
แต่ ไม่ต้องพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าแบบไม่โอเคราคาก็แค่ไม่ขายแค่นั้นนะคะ
เออต้องไม่พูดอย่างนี้ครับ
ไปร้านอื่นยังไงเขาก็ต้องตีให้พี่แค่นี้แหละค่ะเพราะมันของมันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้น
3,500ไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ไหวค่ะมันแพงไปอันนี้เป็นราคาขายเลยนะคะ
โอ้โห
2,500ได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับ
อ่ะ2,600
3,000
มันแพงไปอ่ะพี่
โอ้ไม่ไหวอย่างงี้3,500 3,000ก็ได้อะ
2,600นี้ก็สูงแล้วนะ
โอ้3,500อะ
โอ้ไม่ไหวพี่นะมันราคาขายเลยอ่ะ
โอ้
อย่างนี้ผม
ตายเลยอย่างงี้3,000ได้จบเลยนี่เลย
2,600ปิดเลยอย่านั่งทำให้ตรงนี้เลยคอมอยู่ตรงนี้
3,000 จะทำเป็นเรื่องยุ่งยากครับ3,000ครับ
ก็ราคารับอ่ะมันประมาณนี้เพราะว่าเพจพี่นานเขารับราคาร้อนไงราคาถูกอ่ะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่านั่นแหละ2,600เนาะ
3,000ครับ
2,600อะค่ะเพราะว่าของเรามีแค่นี้ถ้าไปขายที่ร้านอื่นยังไงมันก็ได้แค่นี้อ่ะ
3,000 3,000คือยังไงก็3,000ครับสุดๆแล้วครับ
ก็ไหว 2,600ค่ะ
ไม่ขายไม่ขาย
ขายเถอะค่ะ
ไม่ครับไม่
ของมันแค่นี้เอง
ฝีมือครับ
มันกะ
พลอย
ฝีมือ
ใครอะ
ไหว2,600ค่ะ
3,000ครับ
เห็นไหมพี่พี่เอาไปขายที่อื่นมันก็ได้
ฟาง
เออ
แค่นี้แหละ
ฟาง เฮ้ยเดี๋ยวอะไรมีอะไร
3,000
ลูกค้า
เขามาจากไหนเนี่ยเป็นใครเนี่ย
เขา แถวแถวบ้านเรา
ใช่เหรอแล้วแม่เราขอเท่าไหร่
เขาเป็น FC พี่ไงพี่
ใช่เหรอแล้วเขาขอเท่าไหร่เขาเป็น FC ด้วยใช่ไหม
เขาขอ3,500
ก็ให้เขาไปสิ 3,500เขาเป็น FC ด้วย
โอ้ พี่ พี่ดูปืนโคตรกาก
มันก็ได้3,500ก็เขาเป็น FC เราก็ให้เขาไปหน่อย
ใช่ FC ติดตามตั้งนานแล้ว
เออเนี่ยมันก็พอได้
โอ้โห
แต่ว่าพี่เคยบอกหนูไว้ว่ามันขนาดนี้นะ
บางทีถูกไปให้เขาไปเถอะ3,500เขาอุตส่าห์มาขายหน้าบ้านด้วย
ใช่ อยู่นี่นานแล้วด้วยเก็บนานแล้วด้วย
ถ้าเกิดเราให้ราคาเขาไม่ดีแล้วเขาไปเรียกเพื่อนมารุมกระทืบบ้านเราทำไง
อ๋อ ขอโทษนะคะ
ให้เขาไปแหละ
ขอโทษค่ะ3,500เนาะ
ครับ3,500 จบเลย
งี้ เดี๋ยวแถมเสื้อเขาไปตัวหนึ่งด้วยก็เดี๋ยวเชื่อมเขาเชื่อมเฟซใช่ไหม
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ใช่
เอาได้เสื้อด้วยเหรอครับ
ได้เสื้ออันนี้พอดีเสื้อเพิ่งทำมา
อ๋อ
ผมมีแจกพอดีเลยปกติผมไม่ได้แจกนะผมไม่ได้แจกคนที่เอามาขายนะ
ครับผม อ๋อ
ผมแจกกับลูกค้าที่เขามาซื้ออย่างเดียวแต่ว่าพอดีที่เป็นลูกค้าคนแรกเลยที่เอาไอดีมาขายหน้าร้านผม
อ๋อ
ผมแจกเสื้อให้ฟรีๆตัวหนึ่ง
อ๋อครับ
ก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนมาซื้อไอดีนะพี่
ได้ครับสรุป3,500
3,500ค่ะ
จบเลย
จบ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวให้ฟังเช็คเลย
โอเคจบ
เปลี่ยนข้อมูลอะไรให้เรียบร้อย
3,500
ได้ครับ
โอเค
โอเค3,500พี่
เช็คเลย
กดจะได้
ฟัง รู้ไหมเนี่ยคนนี้คือใคร
คืออะไร
อะรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
จัดฉาก แกล้งเฉย ก็แกล้งไงก็คือพี่เตรียมให้เขามาขายจริงๆเขาไม่ได้ขายหรอกจริงๆไอดีเนี่ยเป็นไอดีร้านเราอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
เราเชื่อจริงว่าแบบพี่เขามาขายจริงๆอ่ะ
เอาก็ขายไง
ใช่เหรอไม่มันเป็นไอดีร้านเรา
นี่ไง เอาใช่เหรอ
พี่ให้เขาเข้าไว้เออเขาอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกับเราเนี่ย
ใช่อยู่บ้านยอ
เออพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เอาไป
เออใจ ไม่แล้วตอนแรกพี่ได้ยินแบบอะไรไปทักหาทักว่าลูกค้าหน้าเหมือนโจรนะ ทักไปทักลูกค้างั้นนะ
เออใช่เกินไปนะ
เกินไปนะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าหยอกไงหยอกลูกค้า
อ๋อเรียกว่าหยอกแล้ว หยอกซะแรงเลย ทุกคนครับตอนนี้นานเกมเพลย์เนี่ยเราผลิตเสื้อเป็นของตัวเองนะผมผลิตมาแค่100ตัวนั้นซึ่งมีทั้งตอนแรกอะเรากะจะผลิตมาขายแล้วแจกนิดหน่อยแต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เปลี่ยนเป็นผลิตมาแจกแล้วขายนิดหน่อยนะ <laughs> เพราะขายไม่ค่อยออกแจกออกไปเกือบ20ตัวแล้วก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆจะมีทั้งสีดำและสีขาวนี่ลายก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไว้ว่าคือเอาไว้ใส่คือผมขายไม่แพงด้วยผมขายตัวละแค่350บาทผมบอกเลยว่าผมขายไม่แพงนะและใครที่ซื้อ ID กับทางเราเนี่ยนานเกมเพลย์เนี่ยซื้อตั้งแต่ราคา 3,000 บาทขึ้นไปเนี่ยรับเสื้อไปฟรีๆเลย1ตัวเลือกสีได้เลยจะเอาสีขาวหรือสีดำเดี๋ยวผมพามาดูนะนี่เพิ่งมาส่งเลยเสื้อนี่ครับ มีเบ็ดเป็นแพ็คเลยมีทั้งสีขาวและสีดำซึ่งตัวที่ผมอยู่เนี่ยใส่อยู่ก็จะเป็นสีดำถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อเนี่ยตัวละ350บาทเท่านั้นผมบอกเลยว่าผมจริงใจลูกค้าเสื้อผมเนี่ยกำไรทั้งน้อยนิดนะซึ่งกำไรมันน้อยนิดมากๆเลยนะผมขายช่อง TikTok ราคา200บาทอ่ะผมยังได้กำไรเยอะกว่าเสื้อตัวหนึ่งเลยซึ่งผมหลักๆผมอยากทำมาแจกลูกเพจแล้วก็คนที่ติดตามนะครับก็อาจจะขายนิดๆหน่อยๆซึ่งขายตัวละ350บาทรวมส่งสามารถสั่งซื้อทั้งมาที่บ้านฟ้าเราได้เลยนะครับผมนะก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาไปพิจารณาแล้วออกมาทำให้คนดูดูนะครับก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ฟ้ารู้สึกไงบ้างฮะ
อย่างนี้แต่ละวัน <laughs> แต่ละวี่แต่ละวัน
โอเคหัวจะปวด